เราต้องไปห้องซูลอฟเหรอ ศูนย์วิจัยซูลอฟเป็นเลข4นี่ นี่ไงนี่ มีเลข1ไปเลยสแกน ต้องเอาหัวไปใส่ แน่ใจนะว่าหมาจะไม่ทำอันตรายใดๆกับกูทั้งสิ้น หมามันอยู่แถวนี้แหละ แต่ผมไม่รู้มันอยู่ไหน อ่ะ ใส่คีย์แล้ว
You'll have to use them.
คุณจะต้องขอโทษเฮนรี่เราต้องค้นหาคีย์
We have to find all the artifact keys as soon as it's in another part of Niflheim.
ของสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดให้ เร็วที่สุดอะ อันต่อไปอยู่ใน ส่วนหนึ่งของนิฟเฟอร์ไฮ บนหอคอยน้ำแข็งประภาคารแห่งแสง
Tower of Ice and Lights.
จากศูนย์วิจัยแอปซู
Research
ลอฟคุณต้องผ่านปีกทางตะวันออก รหัสของประตูคือ 3825 ย้ำ 3825 ปีกตะวันออกอยู่ไหนวะ เรามีเลขอะไรมั่งเลข3เราตอนนั้นเราเข้าเลข3ไม่ได้ใช่ไหม นี่เลข3มีข้อมูลครับ
Team lead researcher Yang, note 12.
บันทึกที่ 12 หัวหน้านักวิจัยหยาง ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับบอค
I had heard much about Borcorp before attending the first interview.
อปมามาก นะก่อนที่ เขาเข้ารับการสัมภาษณ์ครั้งแรกส่วนใหญ่แล้ว
Most of its text, as is usually the case, enterprises built around the ideas of single
ผสมปนเปกันเป็นองค์กรที่สร้างขึ้น แนวคิดของคนนอกรีต
eccentric individual. The way people spoke about it, it sounded more like some idealistic crusade rather than a
แต่สิ่งที่พวกเขาพูดมัน ฟังดูเหมือนสงครามครูเสดในอุดมคติมากกว่าการ สำรวจ ทางวิทยาศาสตร์นะบางทีนั่นอาจ
science.
จะเป็นเหตุผล
That's why I took the job to begin with.
ว่าทำไมฉันถึงมาทำงานนี้ เพื่อ โต้แย้งความเห็นที่
Science proposed by others working on the logical puzzle that is the Apsulov.
ไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ เสนอโดยคนที่ทำงานในแอปซูลอฟตอนแรกฉันถือว่า
Beginning, I have treated this as a natural phenomenon, not simply believe.
เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและฉันจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆเมื่อเวลาผ่านไปเราจะพบ
For an explanation for the Apsulov's existence.
คำอธิบายเกี่ยวกับการมีอยู่ของแอปซู ลอฟเมื่อถึงตอนนั้น
By then, full spouting pagan nonsense will be a long way from here.
ฉันหวังว่าพวกที่พูด เรื่องไร้สาระจะ ไปให้พ้นจากที่นี่ แค่นี้เหรอ ลองไปอีกฝั่งดูนะครับผม น่าจะยาวนะเกมเนี้ย กว่าจะได้แต่ละคีย์มันไม่ง่ายเลยว่ะ มีห้องแล้วครับ เลข5ครับ ไม่มีครับ อ๋อนี่ไงห้องเลข3มาแล้ว สวัสดีครับ ไม่มีอะไรเลยนอกจาก save อ่ะ save เป็นห้อง save เดี๋ยวชั้นสุดท้ายครับ ขึ้นสู่พื้นผิว ลองไปเท่าที่ไปได้ก่อนนะครับผมตอนนี้ ชั้น4ทางขึ้นสู่พื้นผิว เฮ้ย ตัวช่วยเหลือ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
Everyone took it.
หนังสือลาออก ด็อกเตอร์หยาง
The blood that came from the roots,
เลือดที่ออกมาจากราก
they drank
พวกเขาเพิ่งดื่มมันเข้าไปอ่ะ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยศีลธรรมหรือเหตุผลของตนเอง
to their own well-being or ethics
โปรดพิจารณาหนังสือลาออกของ
or note my resignation.
ฉันด้วยฉันกำลังรีบมุ่งหน้า
I'm heading to surface right away before this madness control.
ไปยังพื้นผิวก่อนที่ ความบ้าครั้งนี้จะควบคุมไม่ได้อีก ดื่มเลือดจากราก แล้วมึงให้กูไปไหนวะเนี่ย ไม่มีทางไปไหนได้เลยครับ หลงทางแล้วไอ้เหี้ย กูมองข้ามมึงได้ยังไงเนี่ย3825ก็ว่าอยู่3825ก็หาตั้งนานผมผ่านมันมาตลอดเลยเนี่ย มึงเปิดช้าอย่างนี้กูกลัวเลย ค้นหาคีย์ของ Apsulov ที่ด้านบนของประภาคารแห่งแสง กูว่าหมานี่ประเด็นสุดท้ายแน่เลย ไปเราไปฮะ ตกใจหมดเลย โอ้มีอีกฝั่งอุ้ยกระตุกเล็กน้อยโหลดอะไรเนี่ย ต้องรอเชิญด้วย สวัสดีครับ save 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 กูได้ save แล้ว เยี่ยม ไปทางนี้ต่อ ทำไมมันมืดจังอะ อย่านะ กูมีแค่ขีดพลังเดียว นี่ไงที่เติมพลังกู โอ้โห ไอสัตว์ มึงเป็นปีศาจไม่เหรอมึงไม่ใช่ผีนะ ปะ ไหมใครเดินผ่านมาเมื่อกี้ มันมีสองตัว โอ้ยตาสองสวย มีพวกเวนนี่ เยี่ยม เอามึงยังกลายเป็นวิญญาณอีกนะโมทะพุโทตายไปสู่สุคตินะเถอะป่ะรอบที่สองตายแล้วตายอีก เอ้าอ๋อนึกว่าตัน สวัสดีฮะ สิ่งเล็กๆที่เรียกไอเทมช่วยสวยมีหนึ่งอันแล้ว ยกเลิกล็อกดาวน์ข้างล่างนะครับผม มีอีกไหมอ่ะ ไม่มีแล้วเหรอ ชีวิตอันน่ารันทดนี้ เราจะได้ไปกันสักที ทำไมมันมืดอย่างนี้ ตู้ล็อกเกอร์นี้มันคืออะไรกัน มึงจะหลอกกูอีกแล้วเหรอ What? What? ใครมาวาดรูปอะไรเนี่ยนิสัยเสียไม่ดีเลยนะครับอย่าทำอย่างนี้นะ มีที่ชาร์จพลังด้วย พลังผมเต็มอยู่แล้ว เราต้องลงไปใต้ล่างนะครับผม ใครมันร้องไห้วะ โอเค เหมือนมีคนร้องไห้ข้างๆหู ไอ้พวกกวางแน่เลย อ๋อ วิขอบคุณมาก งาม โอ้ย อะไร มาโค้งอะไรอะ ไปซะมึง ทางนี้ไปไหนเนี่ย กูว่านึกว่ากูอยู่ในโรงพยาบาล ไปทางนี้มั่งครับทางนี้ยังไม่เคยไปเลย ไปสู่สุคตินะพี่ อย่าทรมานเลย มันเป็นประภาคารน้ำแข็งไม่ใช่เหรอกูกำลังจะไปน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ย ทางนี้คืออะไรเนี่ย ล็อกทั้งสองทางอันนี้เข้าได้ ฮัลโหลว่าดี โอ้ ชีวิต มีที่ชาร์จแบตเตอรี่อีกไหมเนี่ย โอ้มีพวกหัวประสาทเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันมีคนพูดเป็นคำเลยศพใครวะเนี่ย ฮัลโหลสวัสดี ไอห้องที่เข้าได้เนี่ยเสือกไม่มีอะไรอีบ้า กูเข้าไปหามึงได้ไหม สวยเลขสี่เราเข้าห้องสี่ได้ละ สี่หรือเปล่าสี่สี่สี่ แกนกูได้มาละ สวัสดีครับ เอกสาร เสียใจ พวกเขาบอกทุกคนว่าการอยู่นิ่งๆจะทำให้เจ็บปวดหายไปอ่ะแต่มันไม่ได้ผลน่ะไอสารเลวนั่นน่ะเขาโน้มน้าวทั้งทีไม่ดื่มเลือดเขาบอกว่าดื่มแค่ช็อตเดียวก็ทำให้คนเป็นอมตะได้อ่ะฉันพยายามติดต่อใครสักคนใครก็ตามที่อยู่ข้างนอกไม่มีใครตอบรับเลยอ่ะพวกเขาถลกหนังเราและไม่บอกเราว่าทำไมฉันไม่ได้อยากดื่มมันเลยอ่ะทำไมฉันต้องดื่มมันด้วยอ่ะฉันคงจะได้ไปอยู่กับคนอื่นแล้วอ่ะฉันคงตายไปแล้วเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยหยุดมันเถอะได้โปรดหยุดมัน ฆ่าฉันเถอะ ฆ่าฉันเลย ไอ้ด็อกเตอร์เฮนริกนี่เปล่าวะมันทำตัวแปลกๆแล้วเนี่ยเอาจริงโอเคครับผม save อ่ะผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วยังไงค่อยมาต่อกันผมคิดว่ามันเหลืออีกตั้งหลาย key มีถึง8 key ด้วยซ้ำมั้งเนี่ยโอเคครับไว้ผมจบไว้แค่นี้ขอบคุณที่คนที่มารับชมแล้วเจอกันบ๊ายบาย